เมื่อพ่อแม่จากเราไป บางคนทิ้งสมบัติไว้ให้ลูกหลาน แต่สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้ผม มันกลับต่างออกไป
กำนันเคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ากำนันเคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำนันเอาไว้ให้ ขอบคุณนะ
ขายดีๆนะ
เฮงเฮงเฮงขอบคุณจ้า โอ้พี่กำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กี่ห่อดีคะ
เอาห่อเดียวนี่ห่อเดียว
ได้แถมไปอีกห่อนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขายดีขายดีนะ
ค่ะ
ซื้ออะไรมา
ต้มค่ะ
อ๋อ
โอ้ย ไอ้ห้วยเอ้ยไม่ทำตัวให้สมกับนามสกุลนาห้วยของพ่อเองมั่งเลย
ป้าผมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกพี่ผมรอนาน
ไอ้แสบ
ไม่ต้องทอนนะป้า
ทอนผีเลย40 บาทพูดหายกำไรของพวกมึงนี่แหละ
ฟ้าแท็กมาแล้วครับ
เองเนี่ยนะ
น้ำที่เราใช้อยู่คุณมาไล่10 ปีแล้วครับ แก้ไม่ได้สักที
รออีกหน่อยรออีกหน่อยนะ
หมู่บ้านเราก็มีคนล้มป่วยเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าน้ำบ้านเราไม่สะอาดเพียงพอ
ข้ารู้เดียวพวกเองอะทุกข์ใจ บ้านเรามันแห้งแล้งมากข้าพยายามหาแหล่งน้ำหลายแห่งแล้ว แต่มันก็ไม่มีน้ำเลย คิดว่ามันคงเกินกำลังของพวกเราไปแล้ว นี่ข้ากำลังคิดหาทางยื่นเรื่องฎีกาไปที่วัง ขอให้ในหลวงทรงช่วยพวกเรา ถ้ายื่นฎีกาผ่านเนี่ยนะข้าว่ามันจะช่วยพวกเราทุกคนได้แน่นอน
ฝากด้วยนะจ๊ะพ่อกำนัน
ขับรถได้ดีนะจ๊ะ
ขยันจังเลยนะจ๊ะ แม่สาวเกียรตินิยมมอเกษตร พี่ซื้อมาฝากหนูนะจ๊ะ
แซงคิวเข้ามาอีกแล้วสิ พี่เนี่ยชอบโดนด่าว่างั้น
รับหน่อยนะ
ฉันรู้ว่าพี่ไม่ใช่คนเลวหรอก ที่พี่คิดว่าพ่อไม่รักอ่ะ ก็ไม่เห็นต้องทำตัวแบบนี้เลย จริงๆ ฉันก็ไม่ชอบหน้าพี่นะ
อ่ะ
จนวันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ แกลงไปเล่นได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฮะ มันก็แค่หมาปะ
ก็ใช่ มันก็แค่หมาล่ะ แต่ไม่มีคนเลวคนไหนอ่ะเขาทำแบบนี้นะ ลึกๆแล้วอ่ะ พี่ก็ลูกพ่อแหละ
โอ้โห พูดปุ๊บโทรมาปั๊บเลย
ชาวบ้านเขาว่ามาว่ามอเตอร์ไซค์เองเสียงดัง เมื่อไหร่เองจะไปทำท่อใหม่สัก ดีกาผ่านแล้ว ตะแหวงตะแหวง
กำนันว่า
พวกเราจะมีน้ำกินน้ำใช้สะอาดกันแล้วตะแหวง
ข่าวดีมากเลยครับท่านกำนัน
เฮ้ยพวกเราไปหาชาวบ้านกันไปเร็ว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 เอารีบหน่อย
ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
เป็นไงบ้าง
แถวนี้ไม่มีชั้นน้ำเลยครับกำนัน
เอางี้ ถ้าที่ดินของฉันเนี่ยใช้ได้ฉันก็ยินดียกให้กับโครงการนี้เลย พวกเราชาวบ้านก็จะได้มีน้ำกินน้ำใช้ที่สะอาดกันสักทีเดี๋ยวไปสำรวจด้านนู้นเลยดีกว่า
อย่าคิดนานนะพ่อกำนันถ้าคิดได้โทรบอกผมนะ
นะ
ไปละ
โชคดีครับ เสียเทพก็จะมาซื้อที่ดินพ่อ แต่พ่อไม่ขาย ถ้าที่ดินของเราช่วยเหลือชาวบ้านได้แล้วเองจะว่าไง
ถ้าพ่อยกที่ดินให้ชาวบ้าน แล้วผมเหลืออะไร พ่อเคยรักผมบ้างไหม
กำนันเคนกรมน้ำบาดาลมาแล้วครับ
รถไอ้ห้วยรวยแล้ว
เฮ้ย เจ็บตรงไหนเนี่ย โอ้ย โอ้โห เอาไง ทิ้งไหม ไม่ทิ้งนะ
เห็นไหม เป็นพื้นที่ค่อนข้างหาน้ำยาก
เอา
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณ
พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะ ไปเถอะเรา
เฮ้ยกำนันกำนันกำนันครับกำนันกำนัน เร็วเร็วครับกำนันกำนันกำนัน เฮ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปเอารถผู้ใหญ่ไปเอารถ
กำนันเป็นไงบ้าง
หมอยังไม่ออกมาเลยค่ะ
กำนันเสียแล้วครับ
ช่วยไม่ได้
เรื่องน้ำบาดาลต่อ
โอ้ยจบ
หมู่บ้านเราไม่มีน้ำใช้
หมดแล้วฉันว่าหมด
สมบัตินี่ท่านอบต คือผลที่ดินของพ่อกำนันนะสามารถทำโครงการบ่อบาดาลขนาดใหญ่ได้จริงๆอาว่า พ่อกำนันแกคงดีใจนะ
มากนะครับ
จะเลยจะสำเร็จไหมเนี่ยเรื่องน้ำใต้ดินเขามันมีน้ำในที่พ่อกำนัน
แต่ถ้าไม่ยอมนี่พวกเราไม่มีน้ำใช้ลำบากสุดๆเลยนะ
แกว่ามันจะยอมไหมล่ะ
จะมาทำแทนพ่อได้ยังไง
อย่าพูดว่าทำแทนเลยแค่ไม่สร้างเรื่องอะไรก่อนเถอะ โอ้ย
ถ้าแบ่งที่ให้โครงการไป50 ไร่
ที่65ไร่ของพ่อกำนันผมจะขอซื้อกำนันสัก50ไร่12 ล้านพ่อกำนันจะว่าอย่างไร
<laughs> เดี๋ยวกำนันติดต่อไปอีกที
อย่าคิดนานนะพ่อกำนันถ้าคิดได้โทรบอกผมนะ
นะ
ไปละ
โชคดีครับ
เรื่องที่ดินพี่จะช่วยให้ตัดสินใจง่ายขึ้น เพิ่มให้เป็น15 ล้านดีไหม
เป็นไงบ้างพี่
ก็โอเค
พี่บาท คราวนี้เป็นโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่นะ ปริมาณน้ำใต้ดินที่ได้อะเท่ากับเขื่อน2เขื่อนเลยนะพี่ แท้งขนาดใหญ่ก็เลยต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่พี่รู้ปะ ว่า50ไร่อะสามารถช่วยคนได้เป็นหมื่นคนเลยนะ ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง ฉันจะอยู่ข้างพี่นะ
สวัสดีครับ
นมครกหนึ่งครับ
ไม่ขายอ่ะ แต่ให้ฟรี เอาไปเลย
ขอบคุณนะคะ
ใช่เหรอ
อ้าวพ่อห้วยป้า ป้าให้ เตรียมไว้แล้ว
พี่จะช่วยให้ตัดสินใจง่ายขึ้น เพิ่มให้เป็น15 ล้านดีไหม
สมบัติลูกรัก พ่ออยากจะบอกให้เองรู้ว่า สมบัติชิ้นเดียวในโลกเนี่ย ที่พ่อรักและหวงแหนที่สุด ก็คือเอง
พ่อเคยรักผมบ้างไหม
พ่ออยากขอโทษ ที่พ่อให้เวลาเองน้อยไป เรื่องที่ดินของเรา ถ้าใช้เพื่อโครงการของนายหลวงท่านได้ พ่อเชื่อว่าเองจะสานต่อในสิ่งที่พ่อและชาวบ้านฝันไว้ สุดท้ายเองจะรู้ว่า อะไรคือสมบัติที่พ่อทิ้งไว้ให้เองจริงๆ รักเองเสมอ สมบัติลูกพ่อ
ผมรู้แล้ว สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้ผมคืออะไร คือความรัก จากคนทั้งหมู่บ้าน คือสมบัติที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาพ่อกำนัน ไม่เป็นไร เรียกห้วยก็ได้ เอาเด็กขึ้นรถก่อน เร็ว ไอ้แดงมันเล่นยังไงมันถึงตกต้นไม้ได้อะ
โซนครับ
เฮ้ยแดงเอ้ยลูก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาต่างๆ หน่วยราชการในพระองค์รับสนองพระราชปณิธาน ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ส่วนราชการ ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน รวมถึงประชาชนในพื้นที่ แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำและภัยแล้ง โดยการดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ให้ชุมชนมีความมั่นคง เข้มแข็ง ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนต่อไป
ขอบคุณในหลวงค่ะที่ทำให้พวกหนูและเพื่อนๆคณะครูทุกคนมีน้ำใช้น้ำบริโภคค่ะ
พระองค์ทรงเป็นห่วงประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
พระองค์มองเห็นนะครับความเดือดร้อนของประชาชน
พี่น้องประชาชนทุกวันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
มีน้ำอุปโภคบริโภค มีน้ำในการเกษตรเพียงพอ
ถึงก็ดีใจว่าคือในหลวงปันปือเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ในหลวงไม่ถุมเรา
ขอให้โครงการนี้กระจายไปถึงทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกจังหวัด
ขอบคุณในหลวงของเขานะครับ ที่มาสร้างประปาขนาดใหญ่ฮือครับ
ดีใจที่มีโครงการในหลวงมากุลธรรมจ้ะ
โอ้อยากให้เห็นภาพบรรยากาศตอนในหลวงมาจริงน้ำตาไหลพูดแล้วผมปลื้มตื้นตันครับตื้นตัน